สวัสดีครับวันนี้มาอัปเดตช่องวิถีเกษตรกันอีกครั้งนะครับรอบนี้ก็นะครับ มาจัดการหญ้าแปลง ทดลองนะครับด้านหน้าก็คือสวนวิถีเกษตรแปลง1นะครับ แปลงนี้ก็ระยะห่างที่ทดลองปลูกก็อยู่ที่3 เมตรนะครับ3 เมตรคูณ3 เมตร ก็ถือว่าห่างพอสมควรนะครับระหว่างต้นเนื่องจากว่า กล้วยหอมทอง เวลามันออกหน่อแล้วนะครับมันจะอัดกันแน่นก็เลยใช้ ทดลองดูว่ามันจะ มีระยะชิดกันหรือไม่หรือว่าห่างกันหรือไม่นะครับเพราะว่าแปลงที่ อัปเดตไปรอบที่แล้วนั้นมัน ระยะห่างระหว่างแถว มันก็พอใช้ได้นะครับก็คือ3 เมตรแต่ว่าระยะ ระหว่างต้นนั้นมัน ชิดกันไปหน่อยก็คือมา2.50 เมตร พอมัน เริ่มเกิดหน่อแล้วก็ เริ่มมี ปีออกนะครับก็ทำให้มัน แน่นเกินไปนะครับส่วนด้านข้างนี้ผมก็ เป็นไผ่เลี้ยงนะครับไผ่เลี้ยงที่สำหรับ เอาไว้กินหน่อนะครับก็คือ มันมีหลายชื่อครับไผ่สามฤดูไผ่เลี้ยงไผ่เลี้ยงทวายแล้วก็ เลี้ยงสีทองนะครับ ซึ่งคุณภาพไม้เขานี่ไม่นิยมเอาไปใช้อย่างอื่นนะครับก็คือ ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นค้างผัก ผมก็เลยปลูกแซมไว้ด้านข้างนะเพราะว่า เอาไว้เก็บไว้ใช้เป็น ค้างผักต่างๆนะครับเอาไว้ปลูกผัก นี่ก็ถือว่าโตเร็วนะครับระยะการปลูกนี่ก็ อายุน่าจะประมาณ 7-8 เดือนนะครับ สำหรับไผ่เลี้ยงที่ทดลองปลูกนะครับก็ปลูกง่าย เพียงแต่ว่าต้องพยายามหมั่นแสงเขาออกแล้วก็ตัด ไม้เข้าไปใช้งานนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตกิจกรรมวันนี้ก็คือ นะครับมา ดูความก้าวหน้าของ พัฒนาการการเติบโตของต้นกล้วยนะครับ หลังจากที่ปลูกไปแล้วในช่วง ประมาณ เดือน ตุลานะครับนะ ตุลาพฤศจิกานะ ตอนนี้ก็เริ่มถือว่าติดดีแล้วนะครับก็จะมีบางส่วน ที่มันฝ่อแห้งไปบ้างก็จะได้ปลูกซ่อมแซมไปนะครับ นี่ก็จะเป็นหน่อเล็กๆนะครับที่มันจะต้องได้ปลูกซ่อมแซมเพราะว่าบางครั้งมันเป็นหน่อขนาดเล็กเกินไปแล้วก็ มันมีโรคหนอนกอติดมาด้วยนะครับ ก็ค่อยๆปรับปรุงพัฒนากันไปครับ ก็ไม่ได้ใช้ วิธีแช่น้ำยานะครับก็เอาปลูกไปเลยมันก็เลยจะมีปัญหา หน่อบางหน่อฝ่อไปบ้างครับ ก็เลยใช้วิธีขุด ซ่อมแซมไปนะครับขุดเอามาปลูกซ่อมแซม ต้นมันก็เลยจะโตไม่ค่อยเสมอกันนะครับบางต้นก็โต สูงกว่ากันไปเยอะบางต้นก็ยังเล็กๆอยู่นะครับ ก็ค่อยๆฟื้นฟูกันไป ครับ ช่วงเย็นวันนี้ก็ถือว่าแดดจ้าร้อนพอสมควรนะครับช่วงนี้เป็น เดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. 2564 นะครับอัปเดตกิจกรรมการพัฒนาสวน หน้าสวนวิถีเกษตรแปลง1โซนด้านหน้านะครับ ผมก็จะพยายามอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆที่ติดตามช่องวิถีเกษตรนะครับ พอดีพื้นที่มันมีว่างผมก็เลยจะต้องนะครับก็เลยใช้พื้นที่ ปลูกแซมเป็นพวกฟักทอง นะครับเอาไว้เก็บ ยอดเขา ครับ แล้วก็มี อันนี้ ต้นอินทผลัมนะครับ ก็ทดลองปลูกไปไม่รู้จะได้ผลหรือไม่นะครับเนื่องจากว่า มันก็น่าจะปลูกยากพอสมควรอันนี้ก็อายุ พร้อมปลูกพร้อมเดียวกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเดินดูด้านหลังบ้างนะครับที่ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้เป็นโซนของ อีกครึ่งหนึ่งยังเป็นลำไยนะครับประมาณ1ไร่นิดๆนะครับ หลังจากพ่นสารไปแล้วก็รู้สึกว่ามันยัง ไม่เกิด ตาดอกนะครับเปิดตาดอกไปแล้ว1รอบแล้วนะครับ นี่ครับ ส่วนนี้เดี๋ยวในอนาคตก็จะทำการเปลี่ยนแปลงนะครับในหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้ว ก็จะน่าจะเปลี่ยนแปลงสลับเป็น แปลงฝรั่งสลับกับ ผักนะครับปลูกแซมไปเป็นผักปลอดสารพิษ วันนี้ก็ให้น้ำไปด้วยนะครับในแปลงใหม่ตรงโซนนะครับที่ตัวโซนเชื่อมต่อ ระหว่างสวนวิถีเกษตรแปลงหนึ่งกับ แปลงใหม่นะครับ ช่วงนี้ใบลำไยก็จะหล่นหน่อยนะครับเพราะว่า มันโดนสารไปแล้วมันก็จะสลัดใบทิ้ง บางส่วนนะครับที่เป็นใบแก่เขา ก็จะเริ่มแตก ใบใหม่อีกชุดหนึ่งแล้วก็ พร้อมมากับทั้งช่อดอกนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังเห็นไม่ชัดนะครับอันนี้ เริ่มมีมาบ้างแล้วนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของช่อดอกเขานะครับ ก็น่าจะประมาณกลางเดือน กุมภาพันธ์นะครับน่าจะเริ่มทยอยออกดอกแล้วนะครับเพราะว่าอากาศมันเริ่มร้อนละ พออากาศเริ่มอบอุ่นนี่มันการ พุ่งของยอดดอกเนี่ยก็จะ ไวพอสมควรนะครับ มันจะ อากาศร้อนมันไปกระตุ้นให้เขา พุ่งยอดไวด้วยนะครับ ซึ่งการพุ่งยอดถ้าต้นไม่สมบูรณ์ก็จะมีปัญหาคือยอดมันจะสั้นนะครับ ซึ่ง ก็จะเป็นปัญหาในอนาคตก็คือ มันสั้นเกินไปก็ทำให้ ผลผลิตมัน ไม่ค่อยจะ สวยงามนะครับไม่ค่อยได้คุณภาพเท่าที่ควร นะครับ แปลงนี้ที่จะทำการ เปลี่ยนแปลงก็รอ อัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ ในช่วง น่าจะประมาณเดือน สิงหากันยานะครับ หลังจากเก็บเกี่ยว ผลผลิตลำไยไปแล้วนะครับ ผมก็จะมาอัปเดตอีกทีหนึ่ง ว่าจะทำการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ อัปเดตไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมบอยกฤษกร ช่องวิถีเกษตร อัปเดตกิจกรรมการทำสวนไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ